สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Motor Vibes ช่องที่จะพาคุณไปเจาะลึกทุกเรื่องราวของรถใหม่ รถฮิตและเทคโนโลยีที่กำลังมาแรงในวงการยานยนต์ ถ้าคุณคือคนรักรถและอยากอัปเดตข้อมูลก่อนใครอย่าลืมกดติดตามช่องเราไว้ด้วยนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับรถกระบะที่เรียกได้ว่าเป็นขวัญใจสายลุย สายบรรทุกและคนที่ชื่นชอบความอึดถึกทนอย่าง Isuzu D-Max ที่ล่าสุดได้เผยโฉมรุ่นปี 2026 ซึ่งถือว่าเป็นการอัปเกรดครั้งสำคัญที่ทำให้วงการรถกระบะต้องจับตามองเลยทีเดียว Isuzu D-Max 2026 มาพร้อมกับดีไซน์ใหม่ที่ดุดันและล้ำสมัยมากขึ้น เส้นสายของตัวรถถูกปรับให้โฉบเฉี่ยว และเพิ่มความบึกบึนเข้ากับคอนเซปต์ของกระบะสมัยใหม่ กระจังหน้าออกแบบใหม่ให้มีความใหญ่และหนาขึ้น ไฟหน้าแบบ LED Matrix ที่ให้ความคมชัดทั้งกลางวันและกลางคืน เสริมด้วย Daytime Running Light ที่ดีไซน์เป็นเอกลักษณ์ทำให้ตัวรถดูหรูและแข็งแรงไปพร้อมกัน ในส่วนของด้านข้าง Isuzu D-Max 2026 เน้นความแข็งแรงเส้นตัวถังมีมิติชัดเจนล้ออัลลอยขนาดใหญ่ตั้งแต่ 18-20 นิ้วขึ้นไปแล้วแต่เกรดของรุ่นยางแบบ All Terrain ที่พร้อมลุยทุกสภาพถนนไม่ว่าจะเป็นถนนลาดยางหรือเส้นทางออฟโรดก็มั่นใจได้เต็มที่ ด้านท้ายปรับปรุงไฟท้าย LED ให้มีรูปแบบใหม่เพิ่มความทันสมัยและความปลอดภัยมากขึ้น ฝาท้ายยังคงออกแบบให้ใช้งานง่าย รองรับการบรรทุกของหนักได้สบาย พร้อมเทคโนโลยีช่วยผ่อนแรงในการเปิดและปิดฝาท้าย เข้ามาดูที่ภายในห้องโดยสารกันบ้างครับ Isuzu D-Max 2026 ยกระดับความหรูหรามากกว่าเดิมวัสดุที่ใช้มีคุณภาพสูงขึ้นเบาะนั่งหุ้มหนังแท้ในรุ่นท็อป ปรับไฟฟ้าได้หลายทิศทางมาพร้อมระบบระบายอากาศในเบาะเพื่อเพิ่มความสบายในการเดินทางไกล คอนโซลกลางมาพร้อมหน้าจอ Infotainment ขนาดใหญ่กว่าเดิม 12 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบเสียงรอบทิศทางจากแบรนด์พรีเมียมที่ช่วยเพิ่มประสบการณ์การฟังเพลงขณะขับขี่ นอกจากนี้ยังมีมาตรวัดแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบที่สามารถปรับเปลี่ยนโหมดการแสดงผลได้ตามความชอบของผู้ขับ ในเรื่องขุมพลัง Isuzu D-Max 2026 ยังคงเอกลักษณ์เครื่องยนต์ดีเซลที่ทั้งอึดและประหยัดน้ำมัน มีให้เลือกทั้งขนาด 1.9 ลิตร และ 3.0 ลิตรเทอร์โบให้แรงบิดมหาศาลเพื่อตอบโจทย์ทั้งการบรรทุกและการขับขี่ทางไกล ระบบเกียร์มีทั้งแบบธรรมดา 6 สปีด และอัตโนมัติ 8 สปีดที่ปรับปรุงใหม่ให้ตอบสนองได้รวดเร็วและนุ่มนวลขึ้น ระบบขับเคลื่อนยังมีให้เลือกทั้งแบบ 2 ล้อและ 4 ล้อ ซึ่งรุ่น 4x4 ได้รับการอัปเกรดระบบ Terrain Mode ที่สามารถเลือกโหมดการขับขี่ได้หลายรูปแบบ เช่นโคลนทรายหรือหินเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการลุยทางทุรกันดารได้ดียิ่งกว่าเดิม เรื่องความปลอดภัย Isuzu D-Max 2026 จัดเต็มกับเทคโนโลยี ADAS รุ่นใหม่ไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนการชนด้านหน้า พร้อมเบรกอัตโนมัติระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนจุดอับสายตาระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน และกล้องรอบคัน 360 องศาที่ช่วยให้การขับขี่ในเมืองและการจอดรถง่ายขึ้นอย่างมาก อีกหนึ่งจุดเด่นคือความทนทานที่เป็นชื่อเสียงของ Isuzu D-Max โครงสร้างตัวถังแบบใหม่ใช้วัสดุเหล็กกำลังสูง น้ำหนักเบาแต่แข็งแรงทนทานต่อการบิดตัวและรองรับการบรรทุกหนักได้อย่างมั่นใจ เหมาะสำหรับทั้งงานเชิงพาณิชย์และการใช้งานส่วนตัว ถ้าพูดถึงราคาคาดการณ์ Isuzu D-Max 2026 จะเปิดตัวในหลายรุ่นย่อยตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นที่เน้นความคุ้มค่า ไปจนถึงรุ่นท็อปที่หรูหราและอัดแน่นด้วยเทคโนโลยี โดยราคาจะเริ่มต้นประมาณ 600,000 กว่าบาท และรุ่นท็อปแตะถึงหลักล้านต้นๆแล้วแต่สเปคและระบบขับเคลื่อนที่เลือก สรุปแล้ว Isuzu D-Max 2026 ถือเป็นการพัฒนาที่ครบทุกด้านทั้งดีไซน์ที่ดุดันและหรูหราขึ้น เทคโนโลยีที่ทันสมัยเครื่องยนต์ที่ทั้งแรงและประหยัด รวมถึงระบบความปลอดภัยที่จัดเต็ม ทำให้ยังคงเป็นหนึ่งในรถกระบะที่น่าจับตามองที่สุดของปีนี้ และนี่ก็คือรีวิว Isuzu D-Max รุ่นปี 2026 จากช่อง Motor Vibes ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆเกี่ยวกับรถยนต์ที่จะมาให้คุณชมก่อนใคร